สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การทดลองเรื่องที่ สี่ กฏของบอยล์ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ชุดทดลองกฏของบอยล์ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยหลอดแก้วประจุประหลอดสองฝั่งค่ะ โดยที่ฝั่ง A จะมีก๊อก และฝั่ง B เป็นฝั่งที่ไม่มีก๊อกค่ะ และถัดมาก็คือไม้เมตรสำหรับอ่านตำแหน่งต่างๆค่ะ ค่ะ โดยวิธีการทดลองนะคะ เราจะเริ่มจากการที่ปรับระดับของประหลอดในฝั่งของ A กับ B นะคะ ให้มีระดับประหลอดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรเท่ากันค่ะ โดยทำการเปิดก๊อกก่อนค่ะ จากนั้นก็จะปรับระดับประหลอด โดยที่วิธีการปรับระดับประหลอดก็จะเป็นการบีบเหล็กด้านหลัง และเลื่อนลงตามตำแหน่งที่ต้องการค่ะค่ะ เมื่อเราปรับอยู่ที่ให้ระดับประหลอดทั้งสองฝั่งอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เซนแล้ว ก็จะทำการปิดก๊อกค่ะ จากนั้นนะคะจะทำการบันทึกค่าความยาวของระดับอากาศในหลอดฝั่ง A ค่ะ โดยที่นิยามให้เป็นค่า แอล ศูนย์ ค่ะ
ครับโดยเราจะวัดความสูงสุดของอากาศนะครับค่าที่สูงสุดซึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับมีค่าอยู่ ห้าสิบห้าจุดสี่ศูนย์ เซนติเมตรนะครับเรานิยามว่าเป็น A prime นะครับส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือจุดสูงสุดของประหลอดนะครับอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ เซนติเมตรนะครับซึ่งเราเอาเรานิยามมันเป็น A นะครับถ้าเอา A กับ A prime เนี่ยมาลบกันเราจะได้ระยะ แอล ศูนย์นะครับ
ค่ะ ถัดมานะคะ เราก็จะทำการปรับหลอดฝั่ง A นะคะ ให้อยู่ให้ระดับประหลอดในฝั่ง A เนี่ยอยู่ที่ขีดประมาณ หกสิบ เซนติเมตรค่ะค่ะ จากนั้นทำการบันทึกค่าระดับประหลอดในฝั่งในหลอดฝั่ง A นะคะ ให้เป็น A ค่ะ
ดูค่านะครับค่าอยู่ที่ประมาณ หกสิบจุดสามศูนย์ เซนติเมตรครับ
ค่ะ จากนั้นก็จะบันทึกระดับประหลอดในฝั่ง B ค่ะ นิยามให้เป็นตัว B ค่ะ ค่า B
ค่าอยู่ที่ สี่สิบสามจุดหกสอง เซนติเมตรครับ
และสุดท้ายก็ทำการวัดระดับของระดับอากาศบนสุดของในหลอดฝั่ง A ก็คือ A prime ค่ะ
ระยะนี้นะครับ ค่าอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ห้า เซนติเมตรครับ
ค่ะ เมื่อเราบันทึกค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว จากนั้นทำการปรับระยะประหลอดที่ ฝั่ง A นะคะ ให้มีค่าลดลงทีละ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ขอโทษทีละ ห้า เซนติเมตรค่ะ เมื่อเราลดลงมา ห้า เซนติเมตรแล้วก็ทำการบันทึกค่าเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือค่า A ค่า B และค่า A prime ค่ะ จากนั้นก็ทำการลดลงมาเรื่อยๆ จนอยู่ที่ระดับประหลอดฝั่ง A อยู่ประมาณที่ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ถัดมานะคะก็ทำการปรับประหลอดระดับประหลอดในฝั่ง B นะคะ ให้สูงขึ้น โดยที่ทำการปรับเพิ่มขึ้นทีละ ห้า เซนติเมตร เป็นจำนวน สาม ครั้งค่ะ ค่ะ เมื่อทำครบแล้วก็ทำการบันทึกค่า A ค่า B และ A prime ตามที่ได้กำหนดไปนะคะ